สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการรักไม่รู้โรยกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ชมทางบ้านแล้วก็อาจารย์ด้วยค่ะ
ค่ะ ทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวธีวรา เสนชุ่มนะคะ ปัจจุบันเนี่ยทำงานที่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ศึกษาเกี่ยวกับผู้สูงอายุค่ะ
ดีเลยอาจารย์ฝ้ายเนาะน้องฝ้ายพี่ขอเรียกน้องฝ้ายละกันค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
น้องฝ้ายวันนี้เรื่องที่เราจะพูดคุยกันวันนี้พี่สนใจมากๆเลยนะคะเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัว
ค่ะ
ทุกคนโดยเฉพาะพี่มากๆเลยวันนี้เราจะคุยกันเรื่องของ
<chuckles> ค่ะ เกี่ยวกับวัยทองค่ะอาจารย์ วันนี้เนี่ยฝ้ายเนี่ยจะเอาสัญญาณให้ทุกคนสังเกตนะคะ สัญญาณเกี่ยวกับอาการเข้าสู่วัยทองค่ะ
อันเดี๋ยวพี่คุยก่อนวัยทองเนี่ยเป็นได้ทั้งชายทั้งหญิงไหม
เป็นได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าจริงๆเนี่ยวันนี้จะมาพูดถึงผู้หญิงโดยเฉพาะค่ะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากวัยทองมากกว่าค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็คือทั้งเพศชายเพศหญิงเลยเนาะจริงๆอะคลิปนี้นะคะคุณผู้ชมทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงเนี่ยก็สามารถที่จะรับชมได้นะคะก็จะได้ไปใช้กับตัวเองหรือว่าจะได้สังเกตคนข้างๆได้ด้วยเพื่อที่จะให้ไม่เกิดปัญหาเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญน้องฝ้ายค่ะ
ค่ะ จริงๆวัยทองเนี่ยก็อย่างที่บอกอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเกิดได้ทั้งสองเพศเลย แต่ว่าจะเกิดขึ้นในเพศหญิงซะเป็นผลกระทบมากกับเพศหญิงค่ะซะส่วนใหญ่ค่ะ
หมายถึงอาการแสดงที่มันกระทบชีวิตอะเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเมื่ออายุมากขึ้นเนี่ย
อืม
รังไข่ในเพศหญิงเนี่ยก็คือจะเริ่มหยุดทำงานเนี่ยค่ะ ส่งผลให้การผลิตฮอร์โมนเพศเนี่ยมันลดลงค่ะ
อืม
จนถึงหยุดไปเลยค่ะ โดยเฉพาะพวกเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนเนี่ยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นช่วงอายุประมาณเท่าไหร่คะ
ช่วงอายุที่จะเกิดเข้าสู่วัยทองได้ค่ะ ก็มักจะเกิดที่อายุ 40-50 เป็นต้นไปค่ะ
งั้นแสดงว่าแต่ละคนเนี่ยอาจจะมีช่วงไม่เท่ากันเนาะแต่ว่าช่วง่ระยะเวลาก็คืออยู่ประมาณนี้
ใช ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ใคร 40บวกต้นๆนี่ก็ต้องเริ่มสังเกตตัวเองแล้วใช่ไหมคะค่ะสัญญาณที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะอาจารย์
<chuckles> ค่ะ ค่ะ สัญญาณแรกนะคะคือ 1 อารมณ์หงุดหงิดง่ายค่ะอาจารย์อาจารย์พอจะมีบ้างไหมคะ
หงุด
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนต้องกำลังแยกระหว่างหงุดหงิดง่ายกับเอ๊ะเป็นไบโพล่าหรือเปล่าหรือว่าเครียดเรื่องงานอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันจะมีความแบบหงุดหงิดง่ายกว่าปกติอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะเริ่มหงุดหงิดง่าย บางทีเนี่ยเจ้าตัวอาจจะรู้เองค่ะ หรือไม่ก็คนรอบข้างคนข้างๆอาจจะเริ่มสังเกตได้ว่าเอ๊ะปกติเนี่ยเธอเป็นคนที่แบบไม่น่าจะหงุดหงิดง่ายขนาดนี้
อืม อืม
ใช่
งั้นก็จริงๆอะคนข้างๆอาจจะช่วยสังเกตได้ด้วยนะคะบางทีเจ้าตัวอาจจะไม่รู้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> เหวี่ยงไปทั่วค่ะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ก็เป็นทั้งชายทั้งหญิงชายเป็นไหม
เป็นได้ค่ะเป็นได้ค่ะอาจารย์
ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันเนาะแต่ผู้เพศหญิงอาจจะแบบเป็นเยอะกว่า
เป็นมากกว่าค่ะ
อืมโอเคค่ะสัญญาณต่อมา
ค่ะ สัญญาณที่2ก็คือนอนหลับยากกลางคืนค่ะ
อืม
ใช้เวลานานมากกลิ้งบนเตียงนานมากค่ะกว่าจะ
อืม
นอนหลับได้ค่ะอาจารย์
ตื่นเร็วไหมตื่นกลางดึก
ตื่นเร็วด้วยค่ะตื่นง่ายตื่นเร็ว
อืม อืมกำลังนึกถึงตัวเองอยู่นะเนี่ย <chuckles>
เรียกว่าแบบจะมีความทรมานมากเลยค่ะเพราะว่า
เออจริงจริง
กว่าจะนอนได้แล้วก็ตื่นง่ายด้วยค่ะบางทีอาจจะทำให้แบบพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอด้วยค่ะ
อืมมันก็จะรบกวนชีวิตประจำวันของเราด้วยอะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเป็นอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เกิดความหงุดหงิดง่ายด้วยค่ะ
อา อา โอเคสัญญาณต่อมาล่ะคะ
สัญญาณต่อมาก็คือรู้สึกว่าร้อนง่ายค่ะร้อนวูบวาบค่ะอาจารย์โดยเฉพาะยิ่งตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะช่วงหลังตีหนึ่งเงี้ยค่ะอาจจะมีแบบเริ่มเหงื่อออกเป็นเม็ดๆถีบผ้าห่มเงี้ยค่ะอาจารย์จะเริ่มมีซึ่งมันก็จะไปประกอบกับข้อ1กับข้อ2ค่ะ
อ๋อค่ะ อืมๆ อืม อืม อืมมันก็จะเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยพอนอนไม่พออ๋อพอแบบร้อนวูบวาบนอนไม่พอหงุดหงิดก็เป็นวงจรไปหมดเลย
เกี่ยวเนื่องกันหมดเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีผลกระทบต่อเนื่องกันหมดเลยค่ะ
ค่ะสัญญาณต่อมาอืม
สัญญาณต่อมาสัญญาณที่ 4นะคะอันนี้ก็จะมีผิวแห้งหนังศีรษะบางผมร่วงเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นอาการที่แบบ
การ หลับ อืม อืม
แทบจะเจอได้ในคนที่จะเข้าสู่ผู้สูงอายุด้วยค่ะแบบฮอร์โมนจะเริ่มลืดลงเนี่ยค่ะ
อ ม อืมผมร่วงค่ะอันนี้อาจจะเจอในเพศชายอาจจะชัดเจนชัดเจนกว่าเพศหญิงแต่ว่าเพศหญิงก็ไม่ใช่ว่าไม่เจอนะเพราะเราอาจจะสังเกตเห็นว่าเออผมข้างหน้าเรามันเริ่มบางลง่
เกิดจากฮอร์โมนโดยตรงใช่ค่ะ ด้วยค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช
ค่ะ
ค่ะหรือถ้าจะสังเกตอย่างคุณแม่คุณพ่อเงี้ยค่ะคือจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
ค่ะสัญญาณต่อมาล่ะคะ
สัญญาณต่อมาสัญญาณที่5นะคะช่องคลอดนะคะจะแห้งค่ะระคายเคืองในช่องคลอดเงี้ยค่ะอาจจะมีตกขาวเยอะร่วมด้วยค่ะอาจารย์อันนี้ก็เป็นผลจากฮอร์โมนเหมือนกันค่ะ
อืม อื ม อื มโอเคค่ะ
เกี่ยวเนื่องกันข้อ4ข้อ5 ค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าตกขาวเนี่ยต้องสังเกตดูอีกทีหนึ่งว่าตกขาวแล้วมันเป็นตกขาวที่ปกติหรือว่าตกขาวอาจจะเกิดจากความผิดปกติเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอาจจะสังเกตสีด้วยค่ะอาจารย์
เช่น อา ถ้าเกิดว่ามันเป็นสีเหลืองมีกลิ่นหรือสีเขียวอันนี้อาจจะเกิดการติดเชื้อได้ค่ะ
ใช่ค่ะเราต้องสังเกตร่วมๆกันค่ะ
ค่ะสัญญาณ อือฮึสัญญาณต่อมาล่ะคะ
สัญญาณต่อมาอาจจะอ้วนง่ายค่ะ
อ๋อ
น้ำหนักเริ่มขึ้นลดยากขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นผลจากฮอร์โมนเลยค่ะบางคนอาจจะแบบ
อืม
ออกกำลังกายเท่าเดิมกินเท่าเดิมแต่ทำไมน้ำหนักหยุดนิ่งหรือเพิ่มขึ้นเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณหนึ่งของวัยทองด้วยค่ะอาจารย์
อื ม อืมอันนี้พี่โทษฮอร์โมนล้วนๆเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> เอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะฮอร์โมนกันแน่นะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> บางทีอาจจะต้องดูการกินการนอนด้วยนะคะอาจารย์ <laughs> รับจบฮอร์โมนรับจบ <laughs> ค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะสัญญาณต่อมา
สัญญาณต่อมาสัญญาณสุดท้ายค่ะก็คือสังเกตประจำเดือนค่ะผู้หญิงที่มีประจำเดือนเนี่ยอาจจะค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆบางทีอาจจะ
อือฮึ อืม อื
จากที่เคยมาทุกเดือนอาจจะมาห่างเป็น2เดือนมาที3เดือนมาทีค่ะหรือจะยาวไปจนถึง12เดือน1ปีแล้วก็ไม่มาอีกเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะแล้วปริมาณก็อาจจะลดลงด้วยไหม
ปริมาณค่อยๆลดลงจนแบบหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะฉะนั้นถ้าฟังจากสัญญาณจริงๆอาจจะมีอาการอื่นอีกใช่ไหมคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
7อาการที่น้องเล่ามาเนี่ยก็คือจะเป็นอาการที่เราเจอได้บ่อยเจอได้บ่อยๆ
ใช่แล้วก็สังเกตง่ายๆอยู่ที่บ้านคนรอบข้างก็สังเกตได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะก็ไม่ว่าจะตั้งแต่อะไรนะหงุดหงิดง่ายเนาะหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับ
หงิดง่าย ร้อนวูบวาบ
ร้อนวูบวาบรู้สึกว่า น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น
ใช
นะคะอาจจะกินเท่าเดิมก็ได้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่องคลอดแห้ง
่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ผมบางลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นสัญญาณที่
ใช่ผิวแห้ง
เตือนเราได้นะคะทีนี้แล้วมันมีวิธีที่เราจะดูแลตัวเองได้ไหมอาจารย์
ค่ะ โอ้มีแน่นอนค่ะวันนี้เนี่ยฝ้ายไม่ได้มาธรรมดาฝ้ายเอาวิธีการดูแลตนเองง่ายๆมาฝากด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอเควิธีแรกนะคะถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราร้อนหงุดหงิดง่ายค่ะเริ่มจากการเอาตัวไปอยู่ในที่เย็นๆอันนี้อาจจะฟังตลกนิดนึงนะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงก็คือการที่เราเนี่ยออกไปข้างนอกเวลาอากาศร้อนๆเนี่ยค่ะก็จะอาจจะทำให้เราแบบร้อนกว่าเดิมแล้วก็หงุดหงิดได้ง่ายเราควรจะเอาตัวเข้ามาอยู่
อืม อืม อะฮะ อืมๆ อืม อืม
indoor ค่ะอาจารย์เอามาอยู่ในที่เย็นๆปรับสิ่งแวดล้อมค่ะให้มันเย็นอากาศปลอดโปร่งค่ะไม่อึดอัดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อือฮึๆ ค่ะ
การสวมเสื้อผ้าก็มีผลค่ะอาจารย์
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนแล้วเราสวมเสื้อผ้าที่มิดชิดแล้วก็ไม่โปร่งสบายเนี่ยจะทำให้เราแบบร้อนแล้วก็หงุดหงิดง่าย
ก็ยิ่งหงุดหงิดขึ้นไปอีกค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ข้อต่อมาเนี่ยการดื่มน้ำ
อืม อืม
ก็จะช่วยเราได้ค่ะดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยก็วันละ2ลิตรค่ะจริงๆก็แล้วแต่น้ำหนักคนด้วยแต่ว่าอย่างละ2ลิตรก็เป็นทั่วไปค่ะ
อืม อืมเรื่องการดื่มน้ำเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการคลายร้อนแล้วก็อาจจะช่วยเรื่องของผิวพรรณที่มันแห้งได้ด้วยเนาะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ ต่อมาอย่างที่บอกว่าน้ำหนักอาจจะขึ้นได้ง่ายค่ะอาจารย์เราอาจจะต้องมีการออกกำลังกายค่ะแล้วก็ควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารค่ะการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราอารมณ์ดีได้ค่ะอาจารย์มันจะทำให้เราเนี่ยหลั่งฮอร์โมนสารแห่งความสุขออกมาเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยยังทำให้น้ำหนักของเรานะคะไม่ขึ้นจนเกินไปค่ะอาจารย์
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ก็อาจจะต้องปรับอาหารด้วยเนาะเพราะว่าในวัยขนาดนี้แล้วเรื่องของไขมันกับคาร์โบไฮเดรตพวกเนี้ยอาจจะต้องลดปริมาณลงนะคะเพิ่มโปรตีนและผักผลไม้ก็ไปเพิ่มเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ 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 ใช่ค่ะพูดถึงเรื่องอาหารแล้วเนี่ยก็เสริมต่อเลยนะคะว่ารับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ค่ะอันนี้แล้วก็เสริมอาหารที่มีแคลเซียมอย่างเช่นผักโขมไข่ผักคะน้าอย่างเงี้ยค่ะที่มีแคลเซียมเยอะๆหรือมีวิตามินดีค่ะวิตามินดีก็จะเป็นพวก
ค่ะ อืม อืม อืม
ส้มสับปะรดพืชตระกูลถั่วอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วย
อืมจำเป็นต้องทานอาหารเสริมไหมอาจารย์
ได้ อาหารเสริมเนี่ยทานได้ค่ะแต่ว่าอยากให้พิจารณานิดนึง บางคนที่เขามีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยค่ะอาจจะทำให้ยาเนี่ยมีผลต่อกันได้อันนี้ควรจะปรึกษาเภสัชกรหรือแพทย์ก่อนก็จะดีค่ะแต่ว่าเน้นเป็นอาหารธรรมชาติดีกว่านะคะอาจารย์ก็จะดีใช่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็น่าจะดีกว่าเนาะ ค่ะมี
แล้วก็ต่อเนื่องเลยงดบุหรี่แอลกอฮอล์อย่างเงี้ยค่ะ
วิธีอื่น อืม
แล้วก็ หากสัญญาณที่กล่าวมาทั้ง7นะคะถ้าเกิดว่า ผู้ชมหรืออาจารย์เงี้ยค่ะมีสัญญาณเหล่านั้นแล้วก็มันบังเอิญว่ากระทบชีวิตประจำวันทำให้รู้สึกว่าเป็นปัญหาในการใช้ชีวิตเงี้ยค่ะก็สามารถ พบแพทย์ได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ที่อาจารย์น้องฝ้ายมาเล่าให้เราฟังวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ7สัญญาณง่ายๆเลยที่เราสังเกตตัวเองเรื่องของการเข้าสู่วัยทองมันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะไม่ใช่เรื่องที่
ค่ะ
ผิดปกติอะไรแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าเราต้องรู้แล้วก็สังเกตตัวเองให้ได้หรือว่าคนรอบข้างอาจจะช่วยสังเกตก็ได้อย่างเช่นอารมณ์หงุดหงิดอย่างเงี้ยก็เราอาจจะต้องคุยกับคนข้างๆให้เข้าใจไม่งั้นก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองต่างๆก็เป็นวิธีการดูแลง่ายๆที่อาจจะลดปัจจัยเหล่านั้นลงนะคะก็ทำให้เราสุขสบายมากขึ้นแค่นี้มันก็จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่ได้เลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าพวกนี้มันมีปัญหากระทบกับเรามากๆเนี่ยก็ปรึกษาแพทย์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ